เขาว่าท่านอาจารย์พูดเก่ง ทำให้คนทำให้ผู้ฟังฟังแล้วเคลิบเคลิ้มจนหลงเข้ามาร่วมเป็นพลังเผยแพร่ธรรมชั้นเปลือกนอกจะว่าอย่างไรครับ
พูดเก่ง หรือไม่เก่ง ฝากไว้ให้ผู้ฟัง สันนิษฐานเอาเอง ถ้าผู้ฟังเคลิบเคลิ้ม มันคงจะเป็นผู้ฟังที่โง่เขลา ผู้ฟังที่สติมีสติปัญญาคงจะไม่เคลิบเคลิ้ม แล้วก็ ไม่มีการหลง ก็มาเป็นพลังเผยแผ่ธรรมะผิดๆ ขอยืนยันว่าเราไม่มีเจตนาจะเผยแผ่ธรรมะผิดๆหรือธรรมะชั้นเปลือกนอกตื้นๆเราพยายามมาตลอดเวลา ที่จะเผยแผ่ธรรมะอันลึกซึ้ง โดยวิธีที่ทำให้มันตื้นให้มันเข้าใจได้โดยง่าย ท่านขอไปศึกษาคำบรรยายที่มีมาแล้วแต่หนหลัง ทั้งที่มันยังอยู่ในเทปบันทึกเสียง แต่ทั้งที่มันพิมพ์ออกเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือเป็นเล่มๆแล้วไปศึกษาดูเถิด ว่า มันเป็นธรรมตื้นๆชั้นเปลือกนอกที่ตรงไหน แล้วมีการแสดงที่ตรงไหนเพื่อหลอกให้ผู้ฟังเคลิบเคลิ้มแล้วมาเป็นพรรคพวก เพื่อจะเผยแผ่ธรรมะที่เป็นของ หลอกลวงหรือเป็นของชั้นนอก นี่มันเป็นเรื่องพูดเอาเองเราก็มีสิทธิที่จะพูดเอาเองบ้างว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้น การพูดเก่งหรือไม่เก่งนี่ ไม่ไม่อาจจะยืนยัน ยืนยันแต่เพียงว่าเราพยายามสุดเหวี่ยง ที่จะพูดให้คนเข้าใจ เข้าใจธรรมะที่จริงที่ถูกต้องที่สำเร็จประโยชน์ ขอให้ทุกท่าน จงทราบคำยืนยันของอาตมาว่า มีความจริงจังอย่างนี้ มีความพยายามอย่างนี้ มีความหวังดีอย่างนี้ มีจิตที่บริสุทธิ์จะรับใช้พระพุทธเจ้า ให้สมชื่อของตนว่าพุทธทาสเสมอไป มีอะไรอีก